Hey, Edwards! She likes it when you swear, boy! All right, Edwards.
โอเค
Rendezvous is past those hills in the distance. Just find that village down there. All right, lads. Hang on. Here we go. Left flank. Capture tanks moving into the village.
ภารกิจ คือ ให้บุกไปที่หมู่บ้านที่บอลงบอลงเนี่ย
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against. That's a cheerful thought.
Come on, lads. We've held together this long. Let's not fall apart now.
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
คือเขาพูดกันยาวผมก็ไม่อยากจะพูดแทรกกันนะ แสดงหัวเทียนที่เราขโมยมา สามสี่ อันเนี่ยได้ผลนะครับ เรามารยาทดีไปตามถนนครับ เอ้ยนี่มันหมู่บ้านที่เราแอบมาเอาหัวเทียนนี่หว่า บอกว่ามารยาทดีเฮ้ย มีปืนใหญ่อะ มีปืนใหญ่ ไม่โดนไว้ อืมอะไรมาสะกิด โอ้มันมีรถถังมันนะว่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆไหนวะ อืมเอาไม่ใช่ นู่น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 ดวลรถถังกลางเมือง World of Tank World of Tank ไฟลุก ไฟลุก ใครอย่ามายุ่ง แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย อืม ขอซ่อมแป๊บ อันนี้มันเป็นไร เป็นไร วิ่งไปวิ่งมา เป็นอะไร อืม มองไม่เห็นก็ยิงปืนใหญ่เข้าไป มองไม่เห็นก็ยิงปืนใหญ่เข้าไป อะไรมันมายิงข้างหลังเนี่ย เออ เหมือนจะเห็นรถถังมันแวบๆ อืม รถพวกนี้ก็ยิงให้เรียบ ไม่รู้อะเหมือนภารกิจมันจะชี้ไปตรงนู้นผมไปเรื่อยๆอะ เฮ้ย อู้
There they are!
รถใหญ่รถใหญ่ อืม มันมีรถแบบเราด้วยเหรอ มันยึดเราไปใช่ไหม อื
Hang on!
ม ปลดล็อกอะไรไม่รู้ เกี่ยวกับหมดโอ้โหมันยิงเนียนเลย ยิงเนียน เลยนะโอ้ย
That's it, McManus!
สองสามลำเลย
You've got it! Get behind them!
ลุมเอาอย่างนี้เลยเหรอ
Weaker there!
ลุมเหรอ
That's it! Good work, but let's not get cocky!
อยู่ไหนอีก อยู่ที่สิบสองนาฬิกา สิบสองนาฬิกา มันไปที่สิบเอ็ดแล้ว
Edwards, keep us moving!
สิบเอ็ด นาฬิกา
McManus, wait for a clear shot. Everyone has to count!
นัดสุดท้าย ไม่โดนวะ ปิดบัญช
Nice shooting, McManus!
ี ยิงได้เยี่ยมแม็กแมนัส
McManus, infantry!
ไอ้แม็กแมนัสนี่มันเป็นพลปืนนะครับ เอ็ดเวิร์ดเป็นพลเอ่อพลขับ ส่วนไอ้ ไอ้ ไอ้ผู้บังคับผู้บังคับบัญชาไม่แน่ใจว่ายศไหนเนี่ยเป็นคนสั่งภารกิจนะฮะ
Good job, let's go!
ซ่อมเสร็จไปต่อ ติดโคลนติดโคลน
Train tracks.
ภารกิจ อัปเดตคืออะไร
There's a train yard on the other side of this hill. We're looking for a main road just past it.
ให้ให้ไปที่ แถว ลานเก็บรถไฟนะครับ
This is the staging area. They're fixing to retake Cambrai.
So we drive straight through.
And what? Let them surprise everyone at the rendezvous.
So what's the plan?
We have to take the initiative. If we hit them hard and fast here, we can make a difference. Let's bloody do it!
โอ้โหพวกมัน
Right, keep moving. Keep them confused and off balance, and let's hope they don't realise we're on our own.
นี่ไง
Good shooting, McManus!
ยิงมันให้ไม่ให้เหลือซาก มันยังไม่ตายกันอีก อืมเฮ้ย อึดวะ มันอืดมันอืด
Shut McManus!
ไอ้พวกมดปลวกไอ้พวกมดปลวก ยิงอัดเข้าไปในบ้านเลย นี่มาถึงแล้วรางรถไฟ อืมอะไรเราอะไรเรา ปืนใหญ่เหรอ ดีนะมันไม่มีกระสุนจำกัดอะ โอ้ย โอ้โห ลำใหญ่เลย อือหือ แม็กแมนัสแม็กแมนัส อัดเข้าไปแม็กแม นัส
Don't give up on us now.
อืม เยี่ยมมากแม็กแมนัส โอ้โหตรงนู้นก็มี
Keep on that little one.
ทำลายรถมันก่อน
Run him down, get him.
ทำลายรถมันก่อน ลบระเบิดลบระเบิด โอ้โห อือหือ โอ้โห ระเบิดก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไปไปไล่บี้ตัวนี้ก่อน หนีไปไหนเราหนีไปไหนเรา บังไว้บังลายมันไว้ บังลายมันไว้
You show him!
อืม
Bring me round onto the next one, Edward.
ไฟลุกแล้วเว้ย ไฟลุกแล้วเว้ย อืม ยิงมัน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 ไอ ไอคันนี้ ไอแมงสาบ ไอตัวเจ้าปัญหา ไอลูกเปียก
That's for Pritchard!
อืม ล้าง แค้นให้พริชาร์ดเมื่อกี้เขาพูด
Enemy group coming in! Let's just hightail it for Cambrai, straight down the main road!
ล้างแค้นให้พริชาร์ด
That's exactly where they'll be coming from. Edwards, find us a position so we can hit them when they arrive.
ระหว่างที่มันบ่นกันแล้วผมก็ ซ่อมไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ภารกิจขึ้นมาว่าให้เราจัดการกับ ศัตรูที่กำลังบุกเข้ามาเคาน์เตอร์เรานะครับ
All right, get us moving!
ไหนวะ
Infantry closing! Shoot them down!
เดี๋ยว ไหนอะศัตรูที่ว่าให้ทำลายอะ เจอแล้ว ที่หนึ่งนาฬิกา อือหือ โอ้โห มันมากันหลายลำเลย
Keep moving!
อืม
Good impact!
ไล่ไล่บี้ นัดสุดท้าย เล็งให้ดี เล็งให้ ดี
Not so bloody tough now, are they? Keep your knickers on. Stay focused.
มีลำไหนอีก กระสุนเฉียวไปเฉียวมา เอาไอ้ลำเล็กก่อน โดนเต็มเต็มไหมโดนเต็มเต็มไหม โอ้โหโอ้โห ไอ้ลำเล็กไอ้ลำเล็ก ไอ้ลำเล็ก
Good range!
อีกที อื ม
Line me up for a damn shot!
เดี๋ยว อื ม
That did him in!
จากไหนกะ อุ้ย ลำใหญ่ลำใหญ่ ไอ้ลำใหญ่ ไอ้ลำใหญ่ อืม เอาสิวะ อีกสักนัด อีกสักนัด
How do you like that, Fritz?
เฮ้ยหลบระเบิดหลบระเบิด
That's it!
ยังอีก เออ
Nice job, my That counterattack wasn't as stiff as it could have been. There'll be more to come.
เดี๋ยว
Then we dig in here and fight.
เลือดเหลือหกสิบกว่า เนี่ย
Let's get Bess doing what she does best!
ไม่มี เวลาซ่อมเลย โอ้โห มันโยนระเบิดมา หลบระเบิดขับหลบระเบิด ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ มันมาอีกแล้ว โอ้โหคราวนี้คือรถถังเยอรมัน มาอย่างไกลสองลำลำ แย่แล้วสิ โดนขว้างระเบิดมาอีกอือหืออือหือ เดี๋ยว อืม ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ ทุกคนถอยก่อน เราถอยไปตั้งหลัก ระยะไกลแบบนี้เราเสียเปรียบแน่
Look upon Queen Bess, you Jerrys, and despair!
เราต้องบุกเข้าไปใกล้ๆมัน อืม โอ้โหมีระเบิดขว้างมา
Good hit!
โอ้โหสองสามลำ เออ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
My tank in the open!
อืม จัดการไอ้ลูกเล็กก่อนไอ้ตัวเล็ก ไอไอ ตัวเล็ก
He's done for. Prepare to re-engage new target.
ถอย ถอยไปซ่อมก่อน ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก โอเค เจ็ดสิบเซน มันเริ่มมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บุกไป อืม อุ้ย
Keep moving!
เอาวะ สู้เว้ย เราเอาลำแรก
Don't let them get our range!
บังไว้
Keep us moving, Edwards!
อู้อู้ เรียบร้อยไปหนึ่งลำ ไอ้รถถังเยอรมัน อืม
That's it. Put another one on him.
เอาสิวะ แหลกแหลก ยังไม่ระเบิดอีก ยังไม่ระเบิดอีก มันอึดจริงๆวะ อืม
All right, keep your hats on, lads.
โอ้มันยังไม่หมดไม่สิ้น ไม่หมดไม่สิ้น
Come on, boys, keep firing!
หมดหรือยัง อ
Good, move on to the next one!
ืม
We only bloody did it, boys!
Huh? You did it, girl!
ภารกิจใหม่
Next stop!
ให้ไปที่จุดรวมพลที่คลัมไบ
Sir.
อืม
Get moving! Oh, no. Uh, don't you go thinking you can drop dead on us now. Uh, uh, I'm fine, boys.
คือชื่อเมืองมันเป็นเป็น เมืองในฝรั่งเศสนะครับมันเลยบางทีจะอ่านแปลกๆไม่ตรงกับที่ตรงหนังสือมันเขียนนะครับ
Just tired from all the fun. Come on now.
ก็ไอ้คัมบรีเมื่อกี้ก็น่าจะอ่านว่าคองเบรนะครับเมืองเมืองในฝรั่งเศสนะคองเบร
Artillery! Drive, drive!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อือหือ
Are you okay, Edwards?
Sorry, mate.
Edwards. Ah! Ah. So, what do we do now, driver?
We walk.
รถถังมากกว่า สองร้อย ลำเข้าปะทะกันครั้งที่สองที่เมืองคองเบร สงครามทั้งหมดจบลงหนึ่งเดือนต่อมา